และไอ้เรื่อง
กฎหมาย
รัฐบาลใช้แท็กติกอุ้มฆ่าร่างกฎหมายของสสร่างกฎหมายของฝ่ายค้านแหละ เปิดช่องให้ครม.
คือตรงนี้ผมเรียน
ลากไปแช่เย็น60วันอะไรประมาณนั้นสังเกตดูนะครับใช้แท็กติกอย่างนี้ถี่มากช่วงหลัง
คือต้องเรียนพี่ดนัยว่า คือผมว่าอาจจะเป็นที่ประธานวิปเขาได้คุยกับ ทางผู้เสนอร่างของฝ่ายค้านหรือเปล่า
ฮะ
เพราะผมดูแล้วว่าถ้างั้น ฝ่ายค้านบางพรรคเช่นพรรคก้าวไกลเลยทำไมเขายังกดคะแนนให้เรากดนับองค์ประชุมให้อะพี่
ครับ
บางครั้งก็มีคุยกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่ได้อยู่ในวงคุยตรงเรื่องวิปแบบ
ครับ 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 ครับครับด้วยความเคารพทาง
แต่ผมกำลังคิด
ด้วยความเคารพทางก้าวไกลนี่แหละเข้ามาฟ้องเขาก็บอกว่าไอ้ร่างกฎหมายของเขาเนี่ยมันคารอการพิจารณาอยู่ในสภาเป็นปีเลย อยู่ๆพอจะโหวตกันวาระหนึ่งใช้แท็กติกลากไปแช่เย็นสัก60วันเขาก็ไม่เข้าใจแล้วก็ทำแท็กติกอย่างเงี้ยบ่อยๆดังนั้นเขาจึงบอกว่าขนมผสมน้ำยาดังนั้นเขาจึงบอกว่าเมื่อคุณทำกันอย่างนี้ฝ่ายค้านก็เล่นบ้างสิ
คือจริงๆแล้ว คือผมว่าเรื่องวิปรัฐบาลเนี่ยต้องยอมรับว่าประธานวิปรัฐบาลเนี่ยพี่นิโรธเนี่ยท่านก็เป็นผู้ใหญ่ทางการเมืองเป็นผู้แทนมาหลายปีหลายสมัย
ฮะ ฮะ
คือการที่พูดคุยกันเนี่ยผมเชื่อว่าท่านก็
ฮะ
มีความเป็นผู้ใหญ่
ฮะ
ผมว่ามันน่าจะคุยกันได้นะเพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่อง คือมันผมไม่อยากให้เอาเรื่องในสภาหรือเรื่องอะไรมาเป็นเกมกันหมดนะผมอยากให้อันไหนที่ประโยชน์ก็ว่าเป็นได้
โอเค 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 แต่ว่ามีคนตั้งข้อสังเกตนะท่านประธานวิปรัฐบาลคุณนิโรธเนี่ยฟิวขาดง่ายจัง รู้สึกว่า <laughs> จุดเดือดแกต่ำเหลือเกินแล้วเวลาแกเดือดนะแกก็ด่าแรงใช้ถ้อยคำ ที่ถ้าผมเป็นฝ่ายค้านผมก็สู้ตายเหมือนกันน่ะว่าด่าแรงเหลือเกินจุดเดือดแกต่ำมากนิดนึงก็ฟิวนิดนึงก็ฟิว
คือ เมื่อวันพุธ
แล้วมันจะประสานไงอ่ะ
ผมเรียนพี่ดนัยเมื่อวันพุธผมเข้าไปในสภาเนี่ย ผมก็ไปนั่งอยู่กับพวกพรรคเพื่อไทยเพื่อนผมบานเลยหลายสิบคนไปนั่งคุยกันกินกาแฟกัน
ฮะ ฮะ ฮะ
ผมก็คุยเพื่อนทุกคนว่า ก็ต้องช่วยกัน
อ่า
พี่ๆทั้งนั้นนั่งกันอยู่เนี่ย
อ่า
พวกพี่พร้อมเลือกตั้งเหรอผมถามเนี่ยพวกพี่อยากเลือกตั้งเหรอ
อืม อืม
ไม่มีใครอยากเลือกตั้งหรอกพี่ดนัย
อืม
เพราะคุณเข้ามาแล้วเนี่ยคุณก็ต้องทำหน้าที่ให้ครบสมัยเนี่ยเป็นสิ่งที่เกียรติประวัติเลย
อืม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  อืมอืมอืม
นะฮะ ทุกคนไม่มีใครอยากเลือกตั้งแล้วคุณจะเล่นอย่างนี้ทำไมถามอย่างนี้
อืม อืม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 
มันก็บอกว่าเป็นแค่บางคนบางคนเท่านั้นแหละอันนี้บางคนปุ๊บมันเป็นเรื่องของพรรคเขาแล้วเขาก็ไม่กล้าบางทีเขาไม่กล้าไงแต่ผมก็พยายามเตือนเขาพี่ๆนะว่า ถ้าเราอยู่ เป็นในสภาด้วยกันเนี่ย ตั้งแต่ปี54พวกพี่เป็นรัฐบาลเนี่ย ก็ไม่เห็นมีใครเขามานับองค์ประชุมแบบนี้ทุกวันนะทุกครั้งอะพี่ถูกไหมฮะ
ครับครับ
ก็ว่าต้องมองมุมกลับกันบ้างอะครับผมบอกอย่างเงี้ย
โอเค โอเคโอเคตกลง ไม่ตอบผมใช่ไหมไอ้เรื่องอุ้มฆ่าร่างกฎหมายสส
อันนี้ผมไม่มีความรู้อะไร
ทำให้ฝ่ายค้านเขาโกรธทำให้ฝ่ายค้านเขาเล่นกลับแรงเหมือนกัน
ผมเรียนพี่ดนัยกับพี่น้องผู้ฟังทางบ้านว่าผมไม่มีความรู้ในเชี่ยวชาญในเรื่องของวิปรัฐบาลเลย
โอเค โอเคโอเคโอเค
ผมไม่เก่งเรื่องนี้
ไอ้ส่วนไอ้จุดเดือดของประธานวิป
นะ
รัฐบาลที่ต่ำเสียเหลือเกินนี่ ก็เป็นเรื่องของคุณนิโรธที่ต้องไปปรับกันตัวเอง
ใช่เป็นของส่วนบุคคลนะฮะที่ในเรื่องของที่เขาเป็นเอกลักษณ์ของตัวฮะบางครั้ง
โอเค โอเคโอเค